เคยหันไปมองท้องฟ้าที่ดูสว่างกระจ่างใสแต่แล้ววันนี้ทำไมไกลทำให้เราวุ่นวายประโยชน์คือโกงกินประเทศสิทธิพิเศษคือทำลายหดหูจนเริ่มท้อใจต่อไปจะอยู่อย่างไรเราไม่ใช่เศรษฐีกินดีอยู่ดีมีความสุขทำได้แค่ลุกขึ้นยืนฝืนยิ้มทั้งที่ยังมีทุกข์มีเพลงเยอะกว่าผลงานชำนาญแค่แต่งท่อนฮุกทุกทีที่ไม่มีใครฟังคุณจะสั่งใครก็ได้ให้ไปติดคุกถึงยุคที่คุกต้องเลือกคนขังใครมีสตังก็รอดไปส่วนใครที่ลุกมาสร้างความหวังก็ควรระวังตัวเอาไว้ นี่เราที่เขาเรียกกันประเทศไทย ในบอกเป็นเมืองประชาธิปไตย
ทำไมไทยแลนด์มันจะก้าวไม่สุดหยุดเดินกันเมินเฉยมันจะกลัวสะดุดแต่งตั้งตัวเองเข้าเป็นวีรบุรุษสุดท้ายกลายเป็นโจรที่เอาอำนาจมาฉุดรู้สึกจะหน้าด้านจนคนเกลียดคนชังเหลือให้ประชาชนเพียงแค่เศษสตังค์ภาษีก็ขี่คอคนลำบากทุกวันปัญหาก็มีมากจนมันแก้ไม่ทันไหนล่ะคำสัญญาที่เคยได้กล่าวไว้แค่พูดออกมาจากปากใครๆก็ทำได้หน้าไหว้หลังหลอกและมั่งส่วนใหญ่ประชาชนจะอดตายก็ไม่สนใจและปัญหาโควิดที่ยังคงระบาดทำไมหน้ากากถึงได้ขาดตลาดสงสารบางคนที่ไม่มีโอกาสคุณหมอเขาก็ช่วยกันจนจะเป็นประสาท
จากวันนั้นที่เฝ้ารอแต่ว่าเขายังไม่พอมันเจ็บช้ำที่ต้องทนกับปัญหาที่มืดมนอยากจะหนีไปให้ไกลจากอำนาจผู้นำไทย